ด้วยค่าครองชีพที่แพงขึ้นค่าอาหารเราก็ต้องจ่ายมากขึ้นนะครับอย่างหลายคนที่ทำงานในโรงงานหรือว่าทำงานที่ที่ทำงานแบบเรา
อืม
ถ้าตอนเที่ยงต้องออกไปกินข้าวข้างนอก
ครับ อืม
ค่าน้ำมันรถต้องมาละ
ใช่
แล้วค่าข้าวอีกกว่าจะกลับมาทำงานอีกแต่จะดีไหมครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าเราสามารถกินข้าวในที่ทำงานโดยที่ว่ามีสวัสดิการและจ่ายเพียงแค่20
อืม
บาทเติมข้าวได้ไม่อั้นได้กับข้าวถึง2อย่างพาไปดูตัวอย่างที่จังหวัดตรังกันหน่อยครับ ให้ดูเมนูอาหารก่อนแล้วกันพอพูดถึง20 บาทหลายคนอาจจะบอกว่าใครก็ทำได้แต่ดูเมนูที่ขาย20 บาท
อืม
หน้าตาเป็นยังไงครับ
โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก
ใช่
กุ้งตัวใหญ่และทุกอย่างดูดีมากนะครับมีทั้งแกงฟักผัดกุ้งผัดเปรี้ยวหวานไข่ดาวหมูทอดหลากหลายนะครับราคาที่กำหนดไว้ชัดเจนแปะป้ายไว้เลย
ครับ
อือฮึ
ราดแกง2อย่าง20 บาทกับข้าว1ถ้วย20 บาทขนมหวาน1ถ้วย10 บาท
โอ้โฮเมื่อกี้เห็นลอดช่องน่ากินมาก
น่ากินมาก
อืม
<chuckles>
ครบเซตครับเป็นร้านสวัสดิการอาหาร20 บาทของโรงงานแห่งหนึ่งในตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับมีทั้งพนักงานทั้งในรายการผลิตแล้วก็ออฟฟิศรวมกว่า200 คน ก่อนหน้านี้พอถึงเวลาพักพนักงานทั้งหมดของโรงงานก็ต้องออกไปกินข้าวข้างนอกเลยครับราคาก็ค่อนข้างแพงอย่างน้อย 30-40 บาทขึ้นไปเนื่องจากต้นทุนการปรุงอาหารมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นครับทางโรงงานจึงได้แบ่งพื้นที่เป็นร้านสวัสดิการอาหารกลางวันราคาถูกแล้วก็เปิดแบบนี้เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับพนักงานนะครับคำถามคือแล้วขาย20 บาทได้ยังไง
ครับ
อ้อ
แม่ค้าที่มาขายเขาจะได้อะไรคุ้ม
ค่ะ
อืม
หรือเปล่าเขามีการกำหนดแบบนี้ว่าคนขายไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่ครับน้ำไฟฟรี
อืม
และโรงงานสนับสนุนข้าวสารให้แม่ค้าด้วย
อ๋อ
ดังนั้นแม่ค้าเนี่ยไปดูเรื่องของต้นทุนกับข้าวอย่างเดียว
อา
แล้วขาย20 บาทของคุณเลยนะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปพนักงานก็จะมาต่อแถวกินกันคึกคักครับ
ตอนเที่ยงก็ไม่ต้องมีต้นทุนในการเดินทางออกไปหาอาหาร เพราะตรงนี้เป็นที่ตั้งอยู่ในเมืองคือค่าครองชีพมันก็จะสูงอยู่กว่าปกติอยู่แล้ว ก็เลยทางนโยบายคุณสาวุฒิเองก็คือลดค่าใช้จ่ายของพนักงานลงนะครับ เพื่อพนักงานก็จะได้เงินส่วนนี้ไปจุนเจือส่วนอื่นในการดำรงชีพประมาณนี้ครับ
ส่วนแม่ค้าที่ประมูลพื้นที่ได้เขาก็บอกว่าขายอาหารที่นี่มา6 เดือนแล้วนะครับเมนูแต่ละวันก็จะสลับกันไปครับแต่ละวันขายได้ประมาณ 100 ถึง 120 จานก็สามารถอยู่ได้ครับ
ถ้าถามว่าได้กำไรเยอะไหมมันก็ไม่เยอะแต่เราอาศัยแบบว่าเราขายให้เด็กอยู่ได้แล้วก็เราก็อยู่ได้เราก็ไม่ได้เอากำไรเยอะอันไหนที่มีต้นทุนสูงเราก็ลดลงมา แล้วก็ไปเพิ่มสิ่งที่มันมีต้นทุนน้อยก็ทำเพิ่มขึ้นมาค่ะ ตัวเฉลี่ยกันไปกันในแต่ละวัน
นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในยุคที่ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ได้เห็นภาพของผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานเนี่ยช่วยเหลือพนักงานนะครับก็เชื่อว่าสามารถประหยัดรายจ่ายช่วยพนักงานในแต่ละเดือนได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญน่าจะได้ใจพนักงานด้วยเนาะถ้าเกิดว่าพนักงานทำงานที่โรงงานแห่งนี้ได้กินอาหารที่ดีแล้วก็ราคาประหยัดเนี่ยก็ตั้งใจทำงานกันเต็มที่ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม